สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีเมษที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับทิพย์ในช่องนางฟ้าทิพยากรดูแบบไทยนะคะสำหรับชาวราศีเมษก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนไปจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนั่นเองนะคะ มาเลยวันนี้มาดูในหัวข้อ เกี่ยวกับพระจันทร์นะคะ พระจันทร์สีเลือดนะคะเพื่อนๆฟังแล้วดูน่ากลัว แต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะคะสำหรับชาวเมษนะคะ จันทรุปราคาคือพระจันทร์สีเลือดเนี่ยจะมีประมาณสองปีมีหนึ่งครั้งนะคะเพื่อนๆขอไปเสียงรถดังนะ เพราะว่าถ้าเกิดทิปแบบใช้โปรแกรมของกล้องแบบลดตัดเสียงข้างนอก เสียงทิปก็จะเหมือนดูเบาไปด้วยอะไรเงี้ย มันก็เลยไม่โอเค ทิปเรียกว่าเอาแบบเสียงมีซาวข้างนอกบ้างก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะเพื่อนๆ เพราะว่าทิปก็ไม่ได้ตัดต่ออะไรนะ ถ่ายปุ๊บก็ลงปั๊บเลย ไม่งั้นมันช้ามากที่ทำงานไม่ทันทำหลายช่องด้วยนะคะ ทำทั้งแบบไทยทั้งแบบสากล ต้องกราบขออภัยถ้าเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วมีเสียงรบกวนเนี่ยนะคะเพื่อนๆ โอเคมาเริ่มกันนะคะ จันทรุปราคาเนี่ยเขาจะเป็นพระจันทร์สีเลือดนะคะ ในในวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองปีจะมีหนึ่งครั้งมาดูกันนะคะว่าพรอันประเสริฐใดที่คุณขอจะกลายเป็นจริงในเร็วๆนี้เลยนะคะ มาดูกันชาวเมษดูด้วยไพ่สองสำรับนะคะ มีไพ่ไทยไพ่ทาโร่ใหญ่ยักษ์มากๆ ใหญ่มากใหญ่กว่าหน้าแม่หมอไปเลยทีเดียวนะคะ เรื่องเล็กๆไม่ใหญ่ๆเราต้องนะ แล้วก็ไพ่พรหมชาตินะคะเพื่อนศาสตร์ไทยที่จะเน้นพรหมชาติให้นะคะเพื่อนๆ ที่มาแบบด่วนมากเลยนะคะ ที่เพิ่งทำพระอาทิตย์ย้ายเสร็จนะคะเพื่อน มึนๆงงๆอื่นๆอยู่นะ มารีบอัดให้กับเพื่อนๆนะคะสำหรับพระจันทร์นะคะ พระจันทร์สีเลือดฟังดูน่ากลัว แต่ว่าในหัวข้อของเราก็คือพรอันประเสริฐที่คุณขอจะกลายเป็นจริงเร็วๆนี้ สิ่งใดที่คุณขอเอาไว้นะคะ เนี่ยรายระยะเร็วๆนี้แหละนะคะ สำหรับชาวเมษ เรื่องใดนะคะหรือคุณบอกว่าอ้าวแม่หมอเป็นคนไม่ชอบขอเลยจะทำอย่างไรดี ก็เรื่องดีๆที่จะมาเกิดขึ้นกับคุณนั่นแหละนะคะ พระจันทร์ก็จะให้พรอะไรกับคุณมาดูกันนะคะ ว่าเรื่องใดนะคะ ใครมาใหญ่มากสับก็ยากนะคะ แต่แม่หมอก็อยากเอามาให้นะคะ อุ๊ยว้ายเฉลิมฉลองหกคทานะคะเพื่อนๆหกคทาหกไม้เท้าเป็นไพ่แห่งการได้รับชัยชนะแห่งการเฉลิมฉลองในช่วงเวลาอันเร็วๆนี้เลยในสิ่งที่คุณอยากได้ให้เป็นไปเลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งตำแหน่งหรือเรื่องราวดีๆที่คุณจะได้รับหกคทาหกไม้เท้านะคะเอ่อ Six of Wands นะคะเป็นพลังงานแห่งการได้รับชัยชนะนั่นเองนะคะ ความสำเร็จการเฉลิมฉลอง บางคนอาจจะได้เลื่อนเลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์บางคนอาจจะเอ้ยทำยังไงดีถูกลอตเตอรี่เย้ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่อะไรแบบนี้นะคะ เฉลิมฉลองแห่อ้อมบ้านอ้อมเมือง เพียง สิบหก นี้ขอถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งโอ้ยบอกเลยว่าชาวเมษมีเกณฑ์การได้โชคใหญ่ความสำเร็จในสิ่งที่คุณขอน่ะมีเกณฑ์การได้รับชัยชนะแล้วสำเร็จดั่งใจคุณอย่างที่คุณตั้งใจไว้เลยนะคะ คลิปนี้จะมาแบบสั้นๆไม่ยาวนะคะเพื่อนๆ จะไม่ได้อ่านถึงคนอื่นที่โยงให้นะคะ ไพ่ก็ใหญ่วางตำแหน่งดีๆก่อน <laughs> ใหญ่ยักษ์จริงๆนะ การเริ่มต้นใหม่มาแล้วกิจกรรมใหม่สิ่งเรื่องราวดีๆที่จะคุณจะได้รับโอกาสอีกครั้งนะคะเป็นข่าวสารก็ได้หรือเป็นอะไรก็ตามแต่ในสิ่งที่คุณจะเริ่มต้นกิจกรรมใหม่ก็ตามคุณจะกระเตื้องทันใดในเวลานี้คือเรียกได้ว่าเอ่อรีบรีบทำในภาระ หากถ้าคุณเป็นคนที่แบบเป็นคนที่ เออระเหยหรืออะไรแบบนี้คุณน่ะพร้อมแล้วนะคะคุณจะรู้สึกแบบอุ๊ยดีใจดีอกดีใจแล้วพลังงานพลังงานดีๆมาทำให้คุณรู้สึกกระเตื้องมากขึ้นอยากทำงานมากขึ้นอ๋อจะได้รับชัยชนะจะได้เลื่อนตำแหน่งใช่ไหมจะได้ลาภอันประเสริฐใช่ไหมหรืออะไรแบบนี้คุณจะมีความกล้าหาญแล้วแล้วคุณจะมุ่งมั่นกับสิ่งที่คุณเลือกอะแล้วก็ทำมันออกมาได้ดีแล้วก็ทำออกมาสำเร็จด้วยคุณคาดหวังอะไรไว้ในเวลาเนี้ยนะคะมันจะสำเร็จตามนั้นถ้าคุณสม คุณขอพรเรื่องของการงานขวัญการงานก็จะประสบความสำเร็จกับการมีอะไรมาให้คุณเลือกเยอะไปหมดเลยเจ็ดถ้วยเลือกให้ถูกนะตัดสินใจให้ดีแล้วคุณจะได้ซึ่งผลประโยชน์ในสิ่งที่คุณจะได้มันคุ้มค่ากับการที่ต่อให้จะเป็นอะไรก็ตามแต่ ดีหมดทุกเรื่องราวแต่จะดีมากดีน้อยตามที่คุณเลือกเลยนะในสิ่งที่จะเป็นผลประโยชน์แก่แหวนเงินทองบ้านรถหรืออะไรในสิ่งที่คุณขอว่าคุณจะได้ตามนั้นได้แน่ๆแต่ ขึ้นอยู่กับคุณเลยว่าคุณขออะไรนะคะ โอ้โหบอกเลยว่า <laughs> พระจันทร์ให้คุณแรงนะคะเจ็ดถ้วยน่ะเป็นพลังงานคุณเองก็ยังเลือกไม่ถูกว่าจะขอพรอะไรดีนะ <laughs> นี่แหละนะคะแต่ไม่เป็นไรต่อให้วันนี้ที่ทิพย์อ่านคลิปนะทิพย์ก็อ่านคลิปคืนวันที่สิบสี่นี่แหละนะทิพย์ทำคลิปช้านะคะแต่ว่ามาช้าดีกว่าไม่มาในระยะนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆมาดูคลิปก็ถือว่า ต่อให้ยังเป็นอยู่ในเดือนมีนาคมเนี่ยนะคะต่อให้เพื่อนๆมาดูตอนไหนก็ตามในระยะเวลาอันใกล้นี้แหละที่เพื่อนๆขอพรใดที่พระจันทร์เขาจะส่งผลให้กับคุณนะคะโอ้ยดีงามนะคะบอกเลยว่าดีมากว้าย <laughs> สิบถ้วยขึ้นมาเอาไปเลยเพื่อนๆได้เราชัยชนะเฉลิมฉลองบางคนมีเกณฑ์การสมหวังเรื่องของความรักบางคนแบบอยู่ด้วยกันกับครอบครัวอบอุ่นมีความสุขมากแบบเป็นความสุขที่สุขเต็มเปี่ยมอะนะคะไม่รู้จะพูดว่ายังไงคือมีเพียบพร้อมเป็นความสุขที่แบบสุขสุดๆเลยทีเดียวนะคะในเวลานี้นะคะ ในสิ่งที่คุณขอโอ้ขอให้ครอบครัวมีความสุขก็ได้ตามนั้นนะคะโอ้ขออยากได้แก้แหวนเงินทองได้ตามนั้นอีก <laughs> ได้รับชัยชนะอีกเอาไปนะเอาไปได้เลยนะคะเพื่อนจึงน้อมรับเอาไปใครพิมพ์น้อมรับขอให้สมหวังนะ สมหวังเรื่องของความรักด้วย The Lover ขึ้นมาโอ้ยนะคะบอกเลยว่าบางคนมีเกณฑ์การโอ้ยเพื่อนๆหันหน้าไปทางอื่นก็ไม่หมายที่เปลี่ยนไพ่ <laughs> จะแกล้งเพื่อนกันนะ นะ The Lover ขึ้นมามีเกณฑ์การได้แต่งงานมีเกณฑ์การสมหวังเรื่องของความรักมีเกณฑ์การพบเจอรักไม่ว่าจะเป็นรักครั้งใหม่ก็ได้ถ้าเกิดใครที่เคยเลิกลาหย่าร้างมาหรืออะไรก็ตามแต่จะเป็นรักที่คุณจะพบเจอจะเป็นรักที่ดีแล้วอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะโอ้ไพ่สิบถ้วยขึ้นมาต่อด้วย Lover หกคทาขึ้นมาโอ้โหบอกเลยพลังงานดีมากพอแล้วแหละไม่ต้องเปิด <laughs> ชื่อต้องเปิดอีกแล้วนะกี่ใบแล้วนะนับก่อนใบมันใหญ่นะคะ เขาซ้อนกันเดี๋ยวนับดีๆก่อน <laughs> โอ้โห นั่งอยู่บนบัลลังก์เชื่อมั่นในสัญชาตญาณในตัวตนของคุณเถิดว่าคุณคิดไอเดียอะไรในในสมองของคุณคิดอะไรปุ๊บในเวลาเนี้ยเหมือนกับดั่งที่ว่าจิตเชื่อมกับพระจันทร์โดยที่ว่าให้คุณมีไอเดียใหม่สิ่งใหม่ๆที่คุณคิดน่ะคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณคิดเป๊ะเลยความคิดสร้างสรรค์เอ่ยแล้วอย่าลืมทำในสิ่งที่คุณชอบรักและเป็นตัวของตัวเองด้วยแล้วยิ่งประสบความสำเร็จมากนะคะ <laughs> โอ้ยดีงามค่ะ Queen of Wands นะคะเมื่อกี้นี้นะคะพลังงานของราชินีไม้เท้าเป็นตัวของตัวเองนั่นแหละดีจะทำให้คุณเฉิดฉายและโดดเด่นและประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องราวในชีวิตที่คุณอยากจะได้อยากจะให้เป็นไปนะคะ อีกสองใบนะคะสำหรับนี้นะคะที่จะเปิดให้แปดใบแต่ว่าอย่าลืมนะคุณต้องทิ้งอดีตไป Judgment ขึ้นมานะคะทิ้งอดีตเรื่องราวแย่ๆไปให้หมดเลยเคลียร์ล้างชำระล้างขอขมากรรมเอ่ยทำจิตใจให้ให้เราใสสะอาดบริสุทธิ์บางคนอาจจะหมายถึงอุ้ยไม่ได้แล้วถ้าอย่างนี้รู้สึกแบบ ก่อนหน้านี้ลุ่มๆดอนๆชีวิตไม่ค่อยดีเลยไปอาบน้ำมนต์ดีกว่าสวดมนต์ไหว้พระดีกว่าดึงพลังงานแบบดีๆเข้าไว้เนี่ยรับรองเลยเรื่องราวดีๆเรื่องราวแย่ๆจบลงแล้วเรื่องราวดีๆหลั่งไหลเข้ามาทั้งหมดในสิ่งที่คุณขอคุณจะได้หมดเลยเนี่ย Judgment ขึ้นมาเนี่ยแต่ว่าต้องเคลียร์พลังงานลบออกให้หมดแล้วคุณจะได้นะคะ ค่อนข้างที่จะดีและดีมากนะคะเพื่อนๆพลังงาน ดีมากจริงๆ อีกหนึ่งใบนะคะที่เปิดสำรับ แปดสำรับแปดใบให้นะจะได้คลิปไม่ยาวมากนะคะเพื่อนๆโอ้นะคะไพ่ใบนี้อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางหรือมีคนเดินทางมาหาคุณอาจจะหมายถึงคนมาเดินเดินทางมาขอความรักจากคุณหรืออะไรก็ตามทีแต่พลังงานเนี่ย เกี่ยวกับคนที่อายุน้อยหนุ่มน้อยสาวน้อยหรืออาจจะหมายถึงตัวตนของคุณเองก็ได้ที่ใช้ชีวิตอย่างแบบมีความสุขแบบอืม เหมือนทำตัวเหมือนเด็กอะต่อให้คุณจะอายุมากสักแค่ไหนก็ตามอะสนุกเข้าชอบเข้าสังคมเข้าได้กับผู้คนมากหน้าหลายตาหรืออะไรแบบนี้จะนำพาซึ่งทำให้คุณได้ผลประโยชน์เต็มเปี่ยมไปเลยอะไรอย่างเงี้ยได้ได้รับข่าวสารบางสิ่งบางอย่างได้พบเจอผู้คนแต่ก็นำพาซึ่งผลประโยชน์ให้คุณต่อยอดถึงความสำเร็จในตัวตนของคุณเองในช่วงเวลานี้นะคะอูบอกเลยว่าพลังงานดีและดีมาก ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ <laughs> เปิดให้สิบสองใบเลยแล้วกันนะคะเพื่อนๆโอ้ยนะคะบอกเลยว่าพลังงานดีมีเกณฑ์การเดินทางด้วยนะคะเพื่อนมีเกณฑ์การ strength คือการจัดการเป็นพลังงานที่ดียอดเยี่ยมเลยคุณจะเข้มแข็งแข็งแกร่งมากแม้ว่างานใหญ่งานยักษ์หรืองานที่มันเป็นอุปสรรคสักแค่ไหนคุณจัดการได้หมดเป็นพลังงานที่ดีมากสำหรับ strength อะนะคะเพื่อน จัดไพ่ใหม่ก่อนนะคะเอาสิบสองใบแล้วกันนะคะ สองใบ โอ้ดูเหมือนว่าพระจันทร์จะให้คุณแรงคุณต้องเตรียมตั้งรับให้ดีนะคะเพื่อนๆ เตรียมตั้งรับในจุดนี้ให้ดีเลย โอเค <laughs> จัดระเบียบไพ่ก่อนไพ่ก็ใหญ่มากนะคะ โอเค อีกสามใบค่ะ อุ้ยประตูทางออกเป็นประตูที่สดใสสว่างสดใสที่คุณจะพบเจอกับความสุขนะคะเพื่อนๆจงน้อมรับเอาไปในสิ่งที่ดีงามคุณจะเห็นทางออกเห็นลู่ทางกับชีวิตของคุณจะสดใสและเป็นแบบ ไม่มืดมิดไม่มืดมนเลยเรียกได้ว่าประตูแห่งแสงแห่งปัญญาที่จะนำทางให้คุณไปประสบความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองในตัวตนของคุณเองน่ะ จะมีคนมาหาจะนำพาซึ่งผลประโยชน์ให้กับคุณด้วยนะคะจะมีคนมาพบมาปะแต่การมาครั้งนี้เขาจะไม่บอกคุณเลยว่าเขาจะมาเขาจะมาแบบเงียบๆนะคะแอบมาเซอร์ไพรส์แล้วมีข้าวของติดไม้ติดมือมาฝากคุณด้วยมีผลประโยชน์มาหาคุณด้วยอาจจะเป็นเพื่อนเก่าเป็นญาติหรือเป็นใครก็ได้ที่จะเข้ามาหาคุณเลยอาจจะเป็นคนรักคู่ครองของคุณก็ได้พลังงานของหกถ้วยนี่คือเป็นการมอบสิ่งดีๆให้แก่กันมาแบบนำพาซึ่งผลประโยชน์ซึ่งเป็นพลังงานที่ดีมากและมาเซอร์ไพรส์ด้วยนะบางคนอาจจะหมายถึงมีเพื่อนมาหาแล้วมีขนมติดไม้ติดมือมาหรืออะไรแบบนั้นก็ได้หรืออาจจะเป็นคนรักคู่ครองก็ได้นะคะโอ้พลังงานดีเวอร์นะคะบอกเลยว่าดีมากมาย อีกหนึ่งใบนะคะใบสุดท้ายนะคะ พรอันประเสริฐที่พระจันทร์จะให้กับคุณในสิ่งที่คุณขอให้เป็นไปนะคะ จะดีไปไหนคะ <laughs> จะดีไปไหนเนี่ยไพ่ที่ขึ้นมาทั้งหมดไม่มีไพ่เสียเลยเพื่อนๆเป็นไพ่ที่ดีมาก The Empress ขึ้นมาคือพลังงานแห่งเป็นผู้ที่เป็นเพศแม่ที่อุดมสมบูรณ์มั่งมีร่ำรวยมั่งคั่งที่คุณจะได้รับอะบางคนอาจมีเกณฑ์การสมหวังเรื่องของความรักแต่งงานแล้วก็มีครรภ์ตั้งครรภ์มีลูกได้ด้วย The Empress เป็นพลังงานที่ผู้ที่มั่งมีร่ำรวยเรียกได้ว่าสมบูรณ์พูนผลกินดีอยู่ดีมั่งมีสีสุขเรื่องราวดีๆทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย โอ้ยจะบอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบเสี่ยงโชคนะเนี่ย ดี เอ็ม ถ้า The Empress ขึ้นมาอาจจะหมายถึงโชคใหญ่เลยก็ได้เนี่ยนะอุดมสมบูรณ์สิ่งที่คุณอยากจะได้มันมีเงินทองอะไรทุกอย่างเป็นไปตามอย่างที่คุณคาดหวังพระจันทร์ให้คุณแรงคุณต้องเตรียมเตรียมตั้งรับให้ดีจนแบบเฮ้โชคชะตามีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ใจอะไรอย่างเงี้ยรีบสวดมนต์ไหว้พระขอพรพระจันทร์ด่วนเลยนะคะ ขอพรพระจันทร์ด่วนเลยในสิ่งที่คุณขอจะเป็นจริงแล้ว ครบยังเนี่ยนะ <laughs> ครบแล้วนะ ไปเขาใหญ่เขาซ้อนกันทีนี้มาดูกันค่ะเพื่อนๆมาดูด้วยไพ่พรหมชาติกันนะคะ เมื่อคุณขอพรพระจันทร์พรอันประเสริฐที่พระจันทร์จะมอบให้กับคุณที่จะกลายเป็นจริงเร็วๆนี้นะคะ สำหรับนี้ที่เปิดให้หกใบนะคะระมัดระวังเรื่องของการ โรคภัยไข้เจ็บอย่ามัวแต่โหมกับการงานอย่ามัวแต่ดีใจและลืมดูแลสุขภาพด้วยล่ะนะคะอมิตยูเกี่ยวกับสุขภาพนะคะมาทักเรื่องของสุขภาพให้พรมาให้เรื่องราวดีๆมาแต่ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะสุขภาพสำคัญนะคะ บ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์มรดกที่คุณจะได้รับนะคะ อาจจะมาจากตัวตนของคุณเองอาจจะเป็นครอบครัวให้หรือมาจากครอบครัวรักก็ได้นะคะครอบครัวก็ได้โภคาหลักทรัพย์มรดกเสถียรภาพการเป็นปึกเป็นแผ่นการลงตัวเรื่องของทรัพย์สมบัติของคุณเนี่ยนะคะจะมีบ้านมีรถมีทุกอย่างอยากได้ก็ได้อยากขายก็ได้ขายอะไรที่เป็นเรื่องราวดีๆที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์มาแล้วนะคะบ้านที่ดินเอ่ยรถเอ่ยอะไรต่ออะไร คุณอาจจะเกิดปีละกานะคะหรือคุณรักคู่ครองของคุณอาจจะเกิดปีละกาคนเกี่ยวเนื่องกับคุณอาจจะเกิดปีละกาหรือชาวเมษคุณอาจจะมีนิสัยดั่งปีละกาก็ได้นะคะที่ว่า เปิดเผยกล้าหาญมุ่งมั่นลดมีรสนิยมการเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างที่จะสูงนี่แหละเหมือนกับ เมื่อกี้เนี่ยการเป็นตัวของตัวเองของคุณนะค่อนข้างที่จะสูงเลยบางคนอาจมีเกณฑ์การเดินทางระหว่างประเทศทำงานการค้าการขายระหว่างประเทศเกี่ยวกับการเดินทางในช่วงเวลานี้ร่วมด้วยนะคะ ระมัดระวังหากทำอะไรผิดพลาดพลั้งไปนะคะระมัดระวังผู้หลักผู้ใหญ่จะเพ่งเล็งโดยที่การที่ว่าคุณน่ะสำเร็จทุกเรื่องราวโดนเพ่งเล็ง <laughs> เอ๊ะทำไมไม่น่าจะสำเร็จแต่ทำไมสำเร็จซะแล้วเนี่ย <laughs> อะไรจะเป็นออกแนวนั้นมากกว่าไหมหรือยังไงแต่อย่างไรก็ตามแต่นะคะก็เตือนลุกขึ้นลุกขึ้นสู้ให้ไวนะคะขอพรแล้วก็ขอให้ถ้าเกิดเรื่องที่ไม่ดีนี้จะเกิดขึ้นขอให้มันลายหายไปซะนะ <laughs> เนี่ยแล้วเรื่องดีๆที่จะเข้ามานะคะระมัดระวังถูกผู้ใหญ่ตำหนิด้วยนะคะ หัวหน้างานหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่อะไรแบบนี้แหละนะคะบางทีการถูกตำหนิในดีมีเสียในเสียก็มีดีก็อาจจะแบบมาเพื่อบอกกล่าวในสิ่งที่แบบสิ่งที่คุณจะได้อยู่แล้วเนี่ยแล้วก็ได้มาแล้วด้วยอาจจะทำให้คุณได้มากกว่าเดิมอีกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ถ้าเรามองมุมบวกเอาไว้นะคะอย่ามองมุมลบนะคะเพื่อน โอ้ยเลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งตำแหน่งจริงๆด้วยเห็นไหมการถูกตำหนิในในที่นี้คือถูกเอ็นดูนะคะต่อให้จะดุแต่เป็นแต่เป็นการดุเพื่อเอ็นดูเพื่อทำเพื่อคุณนั่นแหละนะคะดุเพื่อทำให้คุณปรับเลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งตำแหน่งกินดีอยู่ดีมั่งมีสีดุมั่งมีสีสุขสุขกายสบายใจอ่ะนะคะเพื่อนๆ อีกหนึ่งใบสุดท้ายค่ะ ว้ายกระโดดแรง การค้าการขายอ้อมโลกไปเลยทีเดียว <laughs> สำเร็จสำเร็จอ้อมโลกจะอยู่มุมไหนของโลกนี้คุณก็เจรจาได้หมดทุกภาษาไว้แล้ว <laughs> ทุกภาษานั้นคนอื่นแล้วไม่ใช่แม่หมอแล้ว <laughs> ทุกภาษาในการเจรจาของคุณน่ะแม้ว่าคนอื่นค้าขายอุ๊ยขายไม่ได้แต่คุณขายได้คุณเจรจาการค้าการขายของคุณคับคั่งคึกคักขึ้นมาทันใดไม่ว่าจะอยู่มุมไหนจะทำอะไรที่ไหนการเจรจาวาจาเป็นสาริกาลิ้นทองของคุณเนี่ยพูดอะไรใครก็อยากซื้ออยากขายอะไรคนก็อยากซื้อพูดอะไรคนก็เชื่อฟังอะไรแบบนั้นน่ะเจรจาเทศาตรีการเจรจาของคุณเนี่ยช่างแบบนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จมีเกณฑ์การได้พูดคุยมีเกณฑ์การได้อยากค้าได้ขายอยากขายได้ขายดีไหมดีแต่อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยในสิ่งที่ว่าพระจันทร์เขาจะให้ทุกอย่างคุณมาจนคุณแบบมีความสุขจนลืมดูแลสุขภาพนะเพื่อนๆนะคะแต่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูนะมองในมุมบวกเขาไว้ว่าเขาเอ็นดูคุณนี่แหละแล้วคุณก็จะได้ในสิ่งที่เขากำชับนะกำชับหนาว่าอย่าเดินทางพลาดนะทำทางนี้สิโอ้นี่ใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วใช่ไหม ปรากฏว่าทำตามผู้หลักผู้ใหญ่เขาเรียกว่าเดินเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดนะเพื่อนๆนั่นแหละนะคะ ไม่มีอะไรหรอก แต่ว่าที่กังวลก็ ของแถมคือที่ไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็คืออย่าลืมได้สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดทั้งปวงแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพ นอกนั้นบอกเลยว่าไม่มีอะไรที่แย่เลยดีที่สุดเลย บางคนมีเกณฑ์การถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆ บางคนนะคะที่ว่ามีเกณฑ์การถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจริงๆก็ได้นะที่พลังงานที่ขึ้นมารางวัลที่หนึ่งของแต่ละคนก็ต่างกันด้วยนะ และซึ่งสมหวังเรื่องของความรักด้วย การงานการเงินความรักอะไรทุกอย่างมาเพียบพร้อมหมดเลย ได้แห่แหนเฉลิมฉลองกันอีนาทีนี้เลย <laughs> บางคนงานเลื่อนยศตำแหน่งเลื่อนขึ้น สมหวังเรื่องของความรักแต่งงานอีกโอ้ยอะไรเงี้ย จนกระทั่งเหนื่อยหลาย เหนื่อยหลายป่วย <laughs> อันนี้ไม่เอาไม่ดีนะ ต้องดูแลสุขภาพไว้ก่อนอื่นเลยนะคะเพื่อนโอเค วันนี้มาแบบซอฟๆนะคะ โอ้โห น้อมรับพลังงานกันด่วนเลย ใครไม่พิมพ์น้อมรับแม่หมอไม่ไม่ขอให้นะ ใครไม่กดติดตามแม่หมอเป็นค่าครูนะ ไม่ต้องเอาไปซะหรอก <laughs> วันนี้ไปก่อนนะเพื่อนๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ มาสั้นๆ มาแบบไวๆ จะได้ทำอันอื่นต่ออีกนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วสู้ๆนะคะเพื่อนๆ ขอให้ทุกคนสมหวังดังปรารถนาทุกประการที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายนะคะ